รถเวฟ <coughs> ซื้อสองพันอ่าสองหมื่นแปด ซ่อมประมาณสักสี่พันมั้งสามพันกว่าสี่พัน ซี บี อาร์ ยี่สิบแปดเดือน สองหมื่นโล ซื้อสามหมื่นซ่อมไปประมาณสักหมื่นหนึ่ง ส่วนเวฟเนี่ยหมื่นสองโล สองหมื่นเก้า นะ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะ ดังที่บอกแล้วเรา ผมตั้งเป้าว่า รถใช้น้อยนะ ไม่ได้เน้น ถ้าเรา เอ่อเราใช้มากเนี่ย มันก็ต้องเป็นรถใหม่นะ รถใช้น้อย อย่าง ซี บี อาร์ เนี่ยซื้อตั้งถ้าซื้อใหม่ตั้งเกือบแสนนะเก้าหมื่นกว่า แล้วมาวิ่งน้อยๆก็ไม่คุ้มนะ คลิกก็เหมือนกัน ถ้าเราซื้อมาก็ห้าหมื่นกว่า เรามาวิ่ง ไม่ไม่ไกลก็ไม่คุ้มนะ ดังนั้นเราตั้งโจทย์ว่า ต้องไม่แพงนะ โอเค นานาจิตตังนะ ว่าคุ้มไม่คุ้มเอ่ย แล้วแต่ความเหมาะสมแต่ละคนนะ ถ้าถามว่ารถเก่ารถใหม่ก็ต้องบอกรถใหม่ดี แต่ว่ามันต้องใช้เงินสูงนะ โอเค นะ อย่างคันคลิกเนี่ยสามหมื่นสามแล้วก็จบแล้ว อย่างไอ้คัน ซี บี อาร์ ก็เกือบสี่หมื่นก็โอเคนะ นะสำหรับผมรับได้นะ โอเคจบครับ